กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงข่าวของฝั่ง AEW กันบ้าง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้ครับข่าวแรกริโคเช่ประกาศแต่งงานริโคเช่นะครับพลาดการปรากฏตัวใน AEW Dynamite เนื่องจากเข้าพิธีการแต่งงานกับอดีตผู้ประกาศของ WWE อย่าง Samantha Irvin นะครับแต่เขาเนี่ยก็ยังฝากข้อความไปถึงคู่ต่อสู้อย่างแชมป์ AEW International Kenny Omega และ Speedball Mike Bailey นะครับผ่านวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ล่วงหน้า และออกอากาศในรายการ ในข้อความนะครับริโคเช่บอกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันแต่งงานของเขาพร้อมโชว์ชุดขาวของตัวเอง อย่างไรก็ตามครับตามรายงานของ Fightful Select ระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ยริโคเช่กับเออร์วินเข้าพิธีแต่งงานกันตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ก่อน แล้วก็ยังไม่มีภาพงานแต่งออกมาจนกระทั่ง AEW Dynamite จบลงในคืนนั้นครับไมค์เบลลี่เนี่ยได้ประจันหน้ากับ kenny omega หลังจากที่ kenny omega สามารถเอาชนะเบรคคริสเตียนได้สำเร็จเบลลี่บอกกับโอเมก้าว่าโอเมก้าเนี่ยถือเป็นแรงบันดาลใจของเขาและเขาก็ให้ความเคารพแต่ในศึกของ Destiny นะครับเขาจะไม่ออมมือและเขาจะเตะหัวของ kenny omega ให้ได้นั่นก็เป็นจังหวะที่ริโคเช่ปรากฏตัวบนจอยักษ์ครับพร้อมประกาศว่าแม้เขาจะอยากมาในรายการเพื่อจัดการทั้งสองคนด้วยตัวเองแต่เพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันแต่งงานของเขาเขาจึงแค่มาเตือนล่วงหน้าว่าให้เตรียมตัวให้ดีสำหรับศึกสามเศร้าที่จะเกิดขึ้นใน Pay-Per-View ย้อนกลับไปใน Dynamite สัปดาห์ก่อนนะครับริโคเช่และไมค์เบลลี่เนี่ยสามารถกดมาร์คเดวิสพร้อมกันระหว่างแมตช์สี่เศร้าที่มีออเรนจ์คาซิดี้รวมอยู่ด้วยเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์ AEW International หลังจากที่ทั้งสองคนกดนับและเอาชนะมาพร้อมกันเนี่ยผลตัดสินออกมาว่าทั้งไมค์เบลลี่และริโคเช่เนี่ยจะได้เข้าไปชิงแชมป์กับ kenny omega ในศึก Destiny นั่นเองนะครับ ข่าวต่อมาครับ Saraya ออกจาก AEW อดีตแชมป์หญิง AEW อย่าง Saraya นะครับกำลังปิดฉากอาชีพของเธอใน AEW หลังจากที่ได้พูดถึงโอกาสที่ลดลงของเธอในบริษัทผ่านพอดแคสต์ส่วนตัวและการสัมภาษณ์ ตามรายงานของ Fightful Select ครับคนใน AEW ส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เกี่ยวกับการตัดสินใจแยกทางของเธอ และข่าวนี้ครับก็ทำให้หลายคนประหลาดใจเป็นอย่างมาก เธอได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับเพื่อนสนิทไม่กี่คนทราบนะครับก่อนที่จะประกาศออกมา โดยปัจจุบันเนี่ยชื่อของเธอยังคงอยู่บนเว็บไซต์ของ AEW ตัวแทนของ Saraya นะครับระบุว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยแยกทางกันได้ด้วยดีตัวแทนของ Saraya เนี่ยบอกว่าหน้าที่ของ Saraya ได้สิ้นสุดลงแล้ว และเรากำลังแยกทางกันด้วยเงื่อนไขที่ดีเยี่ยม Saraya นะครับเข้าร่วม AEW ในปี 2022 ซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับแฟนมวยปล้ำเป็นอย่างมาก เนื่องจากเธอเนี่ยเคยประกาศ retire จากวงการไปในปี 2018 เพราะอาการบาดเจ็บที่คอนะครับ อย่างไรก็ตามครับเธอสามารถกลับมาขึ้นปล้ำได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับอดัมโคเพลน คริสเตียนเคจและไบรอันเดนสันที่เคยต้องพักเพราะอาการบาดเจ็บหนักก่อนจะกลับมาปล้ำอีกครั้งนะครับ เธอคว้าแชมป์หญิง AEW ได้ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมนะครับในศึก All In ปี 2023 Saraya เนี่ยไม่ได้ขึ้นปล้ำอีกเลยนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ โดยแมตช์สุดท้ายของเธอก็คือแมตช์สี่เส้าเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเธอพ่ายแพ้ให้กับวิลโลไนติงเกล ในการสัมภาษณ์กับ Busted Open Radio นะครับ Saraya บอกว่าตลอดเวลาที่อยู่กับ AEW เนี่ย เธอได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากโทนี่คานประธานของ AEW และเธอรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องก้าวไปข้างหน้าเพื่อออกสำรวจชีวิตของตัวเองนอกวงการมวยปล้ำซึ่งเธอจะกลับไปสู่ WWE ไหมอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับ ข่าวต่อมาครับ Swerve Strickland ส่งข้อความปริศนาเกี่ยวกับ 5 ปีข้างหน้าของเขา ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เขาจะเสียแชมป์โลก AEW ให้กับ Bryan Danielson ในศึก All In นะครับ ทาง AEW และ Swerve Strickland เนี่ยได้ประกาศว่าเขาได้ต่อสัญญากับค่ายไปอีกหลายปี ซึ่งสัญญาฉบับใหม่นี้นะครับโดดเด่นมากๆ ก็เพราะว่ามันทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ได้รับค่าตัวสูงที่สุดใน AEW และยืนยันว่าเขาเนี่ยจะอยู่กับบริษัทไปจนถึงปี 2029 อย่างไรก็ตามครับหลังจากโพสต์ปริศนาของ Swerve Strickland เนี่ยหลายคนก็เริ่มสงสัยว่าเขาอาจจะกำหนดวันสิ้นสุดอาชีพของตัวเองแล้วก็ได้ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ Swerve Strickland เนี่ยได้โพสต์ว่าแฟนๆเนี่ยจะได้ดูเขาปล้ำอีก 5 ปีก่อนที่เขาจะหายไป พร้อมชูอีโมจิ 2 นิ้วนะครับ แล้วก็สนุกกับโชว์ให้เต็มที่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้คำว่า retire โดยตรงนะฮะ แต่หลายคนก็ตีความว่าหลังจากหมดสัญญากับ AEW แล้วเนี่ย Swerve Strickland อาจจะวางมือจากวงการมวยปล้ำซึ่งก็เป็นไปได้นะครับ เพราะเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเขาก็อายุเกือบจะ 40 ปี และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในเส้นทางอื่น นอกจากมวยปล้ำแล้วนะครับ Swerve Strickland ยังเป็นศิลปินฮิปฮอปที่ยังคงทำเพลง และไล่ตามความฝันในวงการเพลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามครับ 5 ปีข้างหน้ายังอีกยาวไกล และตอนนี้เนี่ยโฟกัสของ Swerve Strickland ก็คือการทวงคืน AEW World Champion โดยเขาเพิ่งเอาชนะริโคเช่ครับที่ AEW Revolution เพื่อขึ้นเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บที่แก้วหูระหว่างแมตช์ครับ แต่ Swerve Strickland ก็ยังมุ่งมั่นเดินหน้าต่อ โดยเขาเนี่ยมีคิวท้าชนกับจอห์นม็อกซ์ลีย์เพื่อแชมป์โลก AEW ในศึก AEW Destiny นั่นเอง ข่าวต่อมาครับ AEW Dynamite คนดูน้อยเพราะพายุหิมะ AEW Dynamite ตอนวันที่ 19 มีนาคมนะครับ มีไฮไลท์สำคัญหลายแมตช์รวมถึง Mercedes Moné นะครับที่ป้องกันแชมป์ AEW TBS Championship และ Speedball Mike Bailey และ Ricochet ครับคว้าสิทธิ์ท้าชิงแชมป์ AEW International และ Jon Moxley ครับก็ขึ้นป้องกันแชมป์โลก AEW กับโคบหรือว่าอดัมโคเพลนหรือว่าเอดนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับมีผู้ชมไม่มากนักที่สามารถเดินทางไปได้ยังสนามแข่งขันที่เมืองโอฮามาเนื่องจากพายุหิมะรุนแรงครับส่งผลกระทบต่อการเดินทางของแฟนๆและทีมงานของ AEW หลายคน เดฟเมลเซอร์กล่าวว่าพายุหิมะเนี่ยส่งผลกระทบอย่างมากต่อยอดขายตั๋วที่มักจะขายได้ในวันงาน หรือว่าเป็นพวกตั๋ว walk-in นะครับ ซึ่งเป็นรายได้หลักของ AEW เดฟเมลเซอร์บอกว่าก่อนอื่นเลยเพราะพายุหิมะเนี่ยทำให้แทบไม่มีใครซื้อตั๋วในวันงาน และที่สำคัญกว่านั้น แม้จะมีคนดูน้อยมาก พวกเขาก็ยังส่งเสียงเชียร์ดังสุดๆ AEW สามารถขายตั๋วไปได้กว่า 2,000 ใบ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมีคนเข้าสนามจริงๆ ไม่ถึง 1,000 คน เพราะหลายคนที่มีตั๋วถูกแนะนำให้อยู่ที่บ้าน เนื่องจากพายุหิมะเนี่ยมีความรุนแรงถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตในบางพื้นที่ แม้ว่าสภาพอากาศจะเลวร้าย แต่หลายคนใน AEW โดยเฉพาะโทนี่คานยังคงพอใจกับผลลัพธ์ของโชว์ภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้จอห์นม็อกลี่ยังได้รับคำชมอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงที่มีการใช้ตะปูแทงหลังของเขา ซึ่งเป็นจังหวะที่ทำให้ทีมงานหลังเวทีเนี่ยถึงกับตกตะลึง ข่าวต่อมาครับไบรอันเดนเนสันประเมินโอกาสคืนสังเวียน ผ่านมาเกือบ 6 เดือนนะครับ นับตั้งแต่ไบรอันเดนเนสันเนี่ยประกาศเลิกเป็นนักมวยปล้ำเต็มเวลา แต่การที่เขาไม่ได้ใช้คำว่า retire อย่างชัดเจนเนี่ยทำให้แฟนๆยังคงมีความหวังว่าอเมริกันดราก้อนคนนี้ครับจะกลับมาปล้ำอีกครั้งหากสุขภาพของเขาฟื้นตัวพอ อย่างไรก็ตามครับการสูญเสียแชมป์โลก AEW ให้กับจอห์นม็อกซ์ลีย์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2024 ส่งผลกระทบต่อร่างกายของไบรอันเดนเนสันเป็นอย่างหนัก จนทำให้เขาเริ่มคิดถึงชีวิตที่ไม่มีมวยปล้ำมากขึ้น ในการให้สัมภาษณ์นะครับไบรอันเดนเนสันบอกว่าสุขภาพของผมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่าโอกาสที่ผมจะกลับมาปล้ำอีกครั้งคงอยู่ที่ประมาณ 50-50 ณ จุดนี้ความตั้งใจของผมคือไม่อยากผ่าตัดคอ ถ้าผมสามารถใช้ชีวิตแบบสบายๆ โดยไม่ต้องผ่าตัดคอได้ ถึงแม้มันจะต้องแลกกับการที่ผมไม่ได้ปล้ำอีกเลย ผมก็โอเคกับมัน ผมเคยผ่าตัดมาก่อน และมันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมาก แถมยังส่งผลให้กระดูกสันหลังส่วนบนของผมเนี่ยผิดรูปไปตลอดชีวิต ดังนั้นถ้าหมอบอกว่าผมไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ แลกกับการที่ผมจะไม่ได้ขึ้นปล้ำอีก ผมว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนที่แฟร์ดี หลังจากที่ไบรอันเดนเนสันตัดสินใจอำลาการปล้ำแบบเต็มเวลานะครับ ก็มีรายงานว่าเขากำลังพิจารณารักษาตัวด้วยสเต็มเซลล์เพื่อเลี่ยงการผ่าตัด เพราะเขารู้ว่าหากเขาจะต้องรับการผ่าตัดจริงๆ อาจจะทำให้เขาเนี่ยต้องเลิกปล้ำไปตลอดกาล อย่างไรก็ตามครับยังไม่มีการยืนยันว่าเขาจะได้รับการรักษาดังกล่าว หรือว่าแพทย์จะไฟเขียวให้หรือไม่ เพื่อกลับมาทำกิจกรรมเกี่ยวข้องกับมวยปล้ำในอนาคตต่อไปนะครับ ข่าวต่อมาครับโอคาดะสร้างสถิติใหม่ในฐานะของ AEW Continental Champion สำหรับแฟนๆ AEW หลายคนนะครับ คงเป็นเรื่องยากนะครับที่จะคิดว่า AEW Continental Champion จะไม่ได้อยู่บนเอวของ The Rainmaker โอคาดะนะครับ และในวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาครับ เขาได้สร้างสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ในวันที่ 20 มีนาคมครับ เป็นวันครบรอบ 1 ปีนับตั้งแต่โอคาดะเอาชนะเอ็ดดี้คิงสตันและคว้าแชมป์ AEW Continental มาได้นะครับกลายเป็นนักมวยปล้ำคนแรกที่ได้ครองแชมป์นี้ครบ 1 ปีเต็ม แม้ว่าแชมป์เส้นนี้ครับจะมีเจ้าของเพียง 2 คนเท่านั้น ก็คือเอ็ดดี้คิงสตันเป็นคนแรก แล้วก็โอคาดะเป็นคนที่ 2 การครองแชมป์ที่ยาวนานถึงขนาดนี้ครับทำให้เขาอยู่ในกลุ่มสุดยอดแชมป์ของ AEW ด้วยระยะเวลากว่า 365 วันครับโอคาดะกลายเป็นนักมวยปล้ำที่ครองแชมป์ยาวนานที่สุดในบรรดาแชมป์ปัจจุบันของ AEW และอยู่ในอันดับ 6 ของการที่ครองแชมป์ยาวนานที่สุดใน AEW โดยมีนักมวยปล้ำที่ครองแชมป์นานกว่านี้ได้แก่อันดับ 1 ครับเจดคาเกลครองแชมป์ 508 วัน MJF ครองแชมป์ 406 วันริกกี้สตาร์คครองแชมป์ 378 วันไบรอันเคจครองแชมป์ 377 วัน และฮิคารุชิดะ 372 วัน หากโอคาดะป้องกันแชมป์ในศึก Destiny ได้ในวันที่ 6 เมษายนนะครับ เขาจะกลายเป็นแชมป์ที่ครองตำแหน่งยาวนานเป็นอันดับ 3 ของ AEW และถ้าเขายังสามารถรักษาแชมป์นี้ได้จนถึงศึก Forbidden Door ในวันที่ 24 สิงหาคม เขาจะกลายเป็นนักมวยปล้ำที่ครองแชมป์ AEW ได้นานที่สุดในประวัติศาสตร์แซงหน้าเจดคาเกลนะฮะ อย่างไรก็ตามครับมีรายงานว่า AEW เนี่ยอาจจะควบรวมแชมป์ Continental Champion เข้ากับ International Champion นะครับ ซึ่งอาจทำให้สถิติของโอคาดะเนี่ยหยุดลงก่อนที่จะถึง Forbidden Door ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรครับ โอคาดะยังถูกจารึกไว้ว่าเป็นแชมป์ AEW ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวของฝั่ง AEW ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ